ทำอะไร
ถ่ายคลิปค่ะ
ถ่ายคลิปบอกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมคันนี้ก็คือ เป็น ต.ร.อ.เนาะ ต.
ใช่ค่ะ
ร.อ. เข้าใหม่ครับผมยังไม่ได้แบบเพิ่งถ่ายรูปเมื่อวานนี้เนาะยังไม่มีโอกาสได้รีวิว ต.ร.อ.เลยนะผมวันนี้ก็คือมาถือโอกาสมารีวิวแต่ก็คือคันนี้ลูกค้าซื้อแล้วเนาะนะครับผมเลยไม่ได้ทำคลิปรีวิวเนาะไม่เป็นไรครับผมใครที่หาทรง ต.ร.อ.ผมก็สามารถรอดูอัปเดตได้เนาะร้านเรามีเข้าออกตลอดนะครับผมรถโลนะครับผมนะอันนี้ก็คือพามาดูคันนี้แต่บอกไว้ก่อนนะคันนี้คือลูกค้าซื้อแล้วผมลูกค้าจังหวัดอะไรครับคันนี้
อ่า
ปราจีน
ปราจีนบุรีค่ะ <chuckles>
คันนี้นะครับผมลูกค้าซื้อเป็นที่เรียบร้อยผมรอจัดส่งครับผมอยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับสำหรับรถคันนี้นะผมถ้าลูกค้าเจ้าของรถคันนี้ซื้อไปเนาะถ้าดูคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะคันนี้ก็คือมาทำคลิปให้นะเพราะว่าก็คือ คันนี้ก็ยังไม่ได้ทำคลิปเนาะยังไม่ได้ทำคลิปทรง ต.ร.อ.เลยผมว่า ต.ร.อ.นี้แล้วก็ถามหาพี่ ต.ร.อ.ถามหาดินถามหาร้อยยี่สิบห้าเนาะก็คืออาจจะ มีแต่ว่าอาจจะ น้อยเนาะอาจจะเข้าเข้ายากเพราะว่าส่วนมากร้านฟ้าก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
จัดทรงแล้วก็เชงเนาะจัดทรงกับทรงเชงนี่จะเข้าเยอะ ต.ร.อ.นี่นานๆจะมาทีแล้วก็มาเร็วไปเร็วด้วยนะใครที่หาอยู่ก็ต้องรีบเลยนะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็ลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเนาะเวลารถที่ตัวเองเข้ามาเนี่ยเห็นน่ะจะได้เห็นก่อนเพื่อนเนาะเอออันนี้ก็คือลูกห้าสามแคมซิ่งเนาะ ห้าสามแคมซิ่งครับผมบิดติดมือครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับผมนะ ต.ร.อ.นะครับผมสำหรับรถคันนี้นะผมนะ ต.ร.อ.คันนี้ครับผมลูกห้าสามแคมซิ่งบิดติดมือครับผมคันนี้แล้วก็เป็นท่อผ่าหมกเนาะเป็นท่อผ่าผมคือลูกค้าได้เป็นตรงนี้ไปเลยเนาะได้เป็นแบบนี้ไปเลยนะครับผมนะตรงไหนไม่ดีไม่สวยลูกค้าเอาไปเก็บต่อทำต่อได้เลยนะครับผมรถร้านที่ไฟของรถตามสภาพตามราคานะครับผมนะคันนี้ผม ออกห้างใหม่ สี่หมื่นกับ ห้าหมื่น กว่าบาท คันนี้ลูกค้าไปได้เป็นในราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเนาะราคานี้ถือว่าคุ้มแล้วนะออกห้างใหม่สี่หมื่นกับ
ใช่ค่ะเอกสารครบโอนมีป้ายทะเบียนด้วยนะคะคันนี้
ห้าหมื่น มีป้ายทะเบียนครบๆเลยนะครับผมสำหรับรถคันนี้เนาะซื้อมือหนึ่งได้สองคันครึ่งนะครับผมนะซื้อรถร้านนี้ไปนะใครที่หาอยู่เนาะ เตรียมตัวไปเลยเนาะมีเข้าออกตลอดนะผมได้ไปในราคานี้ถือว่าคุ้มตรงไหนไม่ดีไม่สวยลูกค้าไปเก็บต่อทำต่อแต่งต่อได้เลยแต่คันนี้คือสตาร์ทติดขี่ได้ปกตินะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับผมเนี่ย พร้อมขับหล่อๆนะครับไม่ชอบตรงไหนเอาไปแต่งต่อทำต่อได้เลยนะครับผมรถร้านที่ไปของรถตามสภาพตามราคานะครับผมนะมีเข้าออกตลอดใครหารุ่นไหนอยู่นะครับผมสามารถกดติดตามไม่ได้เลยนะครับเผื่อรถรุ่นที่ตัวเองเข้ามานะเห็นจะได้เห็นก่อนเพื่อนเนาะ ของจริงต้องร้านนิฟายมาแล้ว ชื่อบัญชีต้องเป็นร้านนิฟายมาแล้วเท่านั้นนะครับผมนะ ของแท้ร้านนิฟายนะครับผมนะ ถ้ามีชื่อบัญชีอื่นไม่ใช่เนาะร้านนิฟายชื่อบัญชีก็ต้องเป็นร้านนิฟายเท่านั้นครับผมวันนี้ก็พามารีวิวคร่าวๆสำหรับรถคันนี้เนาะทรง ต.ร.อที่หลายคนถามหานะว่ามีเข้ามา แต่อาจจะเข้ามาน้อยเนาะเพราะว่าหายากด้วยเนาะ ต.ร.อนี่หายากผมใครที่สนใจรุ่นไหนก็สามารถกดไลค์กด subscribe ไปด้วยได้เนาะกดติดตามไว้เวลารถเข้ามาจะได้เห็นก่อนเพื่อนนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ